เห็นคลื่นไหมเนี่ย เมื่อกี้คลื่นมันอยู่ตรงช่องนู้น ช่องตรงผักตบ
เกิน4แล้ว เฮ้ยเกิน3แล้ว
เกินอ๋อเกินเหรอ มองไกลๆมองไกลๆผมกลับประมาณ2.6 โลอย่างเงี้ยนะ มองไกลๆดูเล็กมากเลยอะ โอ้โห บอกแล้วมันอยู่ช่องนี้ โอ้ยขาหายไปเลยว่ะ ขาหายไปเลย บอกนะตูนแล้วมันอยู่ช่องนี้ ถึงบอกให้นะตูนตีช่องนี้ไง
เกิน3 โลตัวแรกแล้วเนี่ยถ้าจริงเนี่ยมา
เอ้ยขาหายไปเลยกัดเมื่อกี้
โดนด้วยอ่ะ
โดกัดโดน
ตามอยู่ตรงเนี้ย
กัดโดนแต่ผมวัดไม่ทันคลายก่อน
แม่งขยับอยู่ตรงเนี้ย2ตัวด้วยมีตรงนั้นตัวหนึ่งกัดไม่โดนตรงนี้ตัวหนึ่ง
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่ขยับตามให้ลาวมาลูกเวอร์เลย
ใหญ่ ใหญ่อยู่
เยี่ยเกือบหลุดอ่ะ เบ็ดติดข้อมิดเนี่ย
เหรอ
ขอบปากจิกหน่อยเลย
เกือบหลุดแล้วเยอะนานด้วยอ่ะ แต่ถ้าใจร้อนเนี่ยเรียบร้อย
เปลี่ยนสีเอาเลยแม่เป็นสีดำไม่เอา
ถ้าใจร้อนน่ะเรียบร้อยเลยเนี่ย ไม่มีได้ไงวะแถบนี้เขายังไม่ได้ตีกันเลยนะเนี่ย จะไม่เจอสักตัวเลยเหรอวะ จะอยู่แถบนู้นหมดเลยเหรอวะ
เรื่อยๆต่อไป ผักแน่นแล้ว ตัวนี้ก็โดนปลา
เอาแล้วโอ้โหใหญ่ด้วยสัตว์เอ้ยเร็ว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 รีบเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยจังหวะเรือไหลเลย จังหวะเรือไหลเลยพอดีด้วย หูใหญ่ด้วยเมื่อกี้
โอ้เลอเลย
4 โลต้องมีว่ะตัวเมื่อกี้อ่ะ ถึงช่องแล้วเอาเลย
หมดแรง นิ้วจะล็อก นิ้วจะล็อก
อุ้ยไอ้เหี้ย โหถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่ติดไอ้เนี่ยนะสร้าง action ดีๆต้มเลยนะ ติดกิ่งอะดีเลย
มันน่าจะนอนอยู่ใต้สาหร่ายหรือเปล่า
ค่อยๆเขย่า โอ้โหไอสัตว์แม่งตูมเดียวหายเว้ย
เดี๋ยวหัวแหกเลยนะ
เอาแล้ว
ไม่โดนจับไม่โดนเลย
โอ้อยู่ไหม
ช่อนเปล่า
ช่อนหรืออะไรวะ
ป๊อกอะ
ป๊อก
ไอ้ช็อตไอ้ป๊อก
ฮะ
ไอ้ป๊อก
ไอ้ป๊อกโอ้โห
คุ้มค่าการรอคอยเลย
เอา ปล่อยเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็นเอา นู่นนะหัวเรือหัวเรือ
แต่คุ้มค่าการรอคอยเลย
<laughs> กัดซะแรงแค่อีห่า
คนละตัวหรือเปล่า
เออ
คนละตัว